ปลายปีแล้วหลาย ๆ ท่านก็หาตัวที่ช่วยลดหย่อนภาษีทำให้เราจ่ายภาษีน้อยลง ดังนั้นค่ะ ในคลิปนี้ปุ๊จะพาทุกท่านค่ะ มารู้จักกับกลุ่มประกันนะคะภัยที่ใช้ลดหย่อนภาษีเงื่อนไขเป็นอย่างไร และกลุ่มของกองทุนรวมนั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเงื่อนไขรายละเอียดในการใช้ลดหย่อนภาษีเป็นอย่างไร เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับท่านที่เสียภาษีไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูกองทุนรวมตัวแรกนะคะ นั่นคือ RMF นั่นเอง เงื่อนไขในการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีเป็นอย่างไรนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ จะไม่มีขั้นต่ำ ดังนั้นเราจะซื้อ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน ได้เลยก็ใช้สิทธิ์ตามที่ซื้อหน่วยลงทุน ข้อที่สองค่ะ ต้องถือครองหน่วยลงทุนจนครบอายุ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์นะคะ และถือหน่วยลงทุนมาไม่น้อยกว่า ห้า ปี ดังนั้นนะคะ เราจะขายคืนก่อนได้ไหมก่อนเงื่อนไขได้ค่ะ แต่คุณจะไม่ได้สิทธิประโยชน์ทางด้านลดหย่อนภาษีจะถูกเรียกคืนภาษีนะคะ ยกเว้นค่ะ กรณีเสียชีวิตหรือว่าทุพพลภาพอันนี้จะไม่ถูกเรียกคืนค่ะ ข้อที่สามค่ะ ก็คือต้องลงทุนต่อเนื่องทุกปี ทุกปี ทุกปีค่ะ ถ้าเราเว้นไปหนึ่งปีได้ไหม ยังได้อยู่ แต่ถ้าเราเว้นไป สองสาม ปี อันนี้จะไม่ใช่ในเรื่องของเงื่อนไขลดหย่อนภาษีแล้วนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ สามารถซื้อลดหย่อนภาษีได้นะคะ ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งปี ดังนั้นลองดูรายได้ทั้งปีด้วยว่าเท่าไหร่นะคะ และรวมกับกองทุนนะคะ หรืออื่นๆที่ไว้ใช้ในเรื่องของเกษียณต้องไม่เกิน ห้าแสน บาทนะคะ นี่คือเงื่อนไขของ RMF ที่นำไว้ใช้ลดหย่อนภาษีค่ะ เรามาดูกองทุนรวมอีกหนึ่งตัวค่ะ SSf นั่นเอง ซึ่งเงื่อนไขในการลดหย่อนภาษีเป็นอย่างไรนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ จะไม่มีขั้นต่ำในการลงทุนนะคะ ดังนั้นจะซื้อ หนึ่งพัน สองพัน ห้าพัน สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้นะคะ ข้อที่สองค่ะ ซื้อได้ไม่เกินรายได้นะคะ ของเราก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งปี ดังนั้นลองดูรายได้ด้วยนะคะว่าทั้งปีเท่าไหร่ และไม่เกิน สองแสน บาทค่ะ ข้อที่สามค่ะ ต้องถือหน่วยลงทุน สิบ ปีค่ะ ซื้อปีนี้ถือไป สิบ ปี เพื่อสิทธิประโยชน์ทางด้านภาษี ขายก่อนได้ไหม ได้ แต่จะถูกเรียกคืนภาษีนะคะ ดังนั้นเพื่อสิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีจะมีเงื่อนไขตามที่แจ้งไปค่ะ เรามาดูกองทุนรวมอีกหนึ่งตัวค่ะ นั่นคือ TESG ค่ะ ซึ่งกองทุนรวมตัวนี้เพื่อประโยชน์ทางด้านภาษี ครม.นะคะ เพิ่งเคาะวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกหก ที่ผ่านมาเองอนุมัตินะคะ ในส่วนของกองทุนรวมน่าจะยังไม่ได้เปิดขายนะคะ เราๆประมาณเดือนธันวาน่าจะขายกองทุนรวมนี้ได้ ดังนั้นเงื่อนไขในการลดหย่อนภาษีเขาบอกมาแล้วค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ลดหย่อนได้ตามจริงนะคะ แต่ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งปีของเรานะคะ และไม่เกิน หนึ่งแสน บาทค่ะ ข้อที่สองค่ะ ต้องถือหน่วยลงทุนนะคะ ให้ครบ แปด ปี จึงจะได้ประโยชน์ทางด้านภาษี ขายคืนก่อนจะถูกเรียกคืนภาษีนะคะ ข้อที่สามค่ะ กำไรตอนที่เราขายหน่วยลงทุนค่ะ ถ้าได้กำไรในส่วนของกำไรจะถูกยกเว้นภาษีค่ะ และกองทุนรวมตัวนี้จะไม่นับรวมนะคะ กองทุนรวมเพื่อการเกษียณตัวอื่นๆค่ะ ถ้าเข้าตามเงื่อนไขก็จะสามารถลดหย่อนภาษีได้ ดังนั้นค่ะ กองทุนรวมที่ปูกล่าวไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น RMF SSf และกองทุนรวม TESG ตัวนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือนะคะ ในการใช้ลดหย่อนภาษีของทุกท่านได้นะคะ ยังมีในรูปแบบอื่นๆอีกนะคะ ดังนั้นศึกษารายละเอียดเงื่อนไขในการลดหย่อนภาษีด้วยนะคะ เรามาดูในส่วนของประกันชีวิตกันบ้างนะคะว่าเงื่อนไขในการลดหย่อนภาษีได้อย่างไรค่ะ ส่วนแรกค่ะก็คือเรื่องของคู่สมรส คู่สมรสของเรานะคะ สามารถจ่ายเบี้ยประกันนะคะ และนำมาลดหย่อนภาษีให้ตัวเราได้ หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งการสมรสครั้งนั้นนะคะ จะต้องอยู่ตลอดปีปฏิทินนะคะ ในการสมรสครึ่งปีได้ไหม อันนี้จะไม่ได้นะคะ และคู่สมรสจะต้องไม่มีรายได้ หรือมีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปีภาษีนั้นๆด้วยนะคะ ส่วนที่สองค่ะ ประกันนะคะ สุขภาพพ่อและแม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เราหรือว่าพ่อแม่คู่สมรสก็สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แต่นะคะพ่อแม่จะต้องไม่มีรายได้นะคะ หรือมีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทในปีภาษีนั้นค่ะ ส่วนต่อมาค่ะ คือประกันตัวเราเองนะคะ ในการลดหย่อนภาษี ซึ่งประกันตัวเราเองจะเป็นแบบประกันทั่วไปหรือแบบประกันสะสมทรัพย์ ต้องมีระยะเวลาค่ะ ความคุ้มครอง สิบ ปีขึ้นไป ลดหย่อนได้ตามจริงไม่เกิน หนึ่งแสน บาทค่ะนะคะ หรือนะคะถ้าเป็นประกันสุขภาพตัวเรานำมาลดหย่อนได้ไหม ได้ค่ะ สรรพากรประกาศก็คือ สองหมื่นห้าพัน บาท แต่ไม่เกินแสนแรกนั่นเองนะคะ ซึ่ง สองหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยประกอบไปด้วยประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุที่เป็นสุขภาพ ประกันโรคร้ายแรงนะคะ แล้วก็ทุพพลภาพ ดังนั้นรวมกันต้องไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน แล้วก็ไม่เกินแสนแรกค่ะ อีกส่วนหนึ่งนะคะ นั่นคือประกันแบบบำนาญค่ะ บำนาญเท่านั้นที่ได้รับนะคะ ลดหย่อนภาษีสูงถึง สองแสน บาทค่ะนะคะ เงื่อนไขก็คือซื้อได้นะคะในการลดหย่อนภาษี ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งปีของเรานะคะ ดังนั้นเราซื้อมากกว่านี้ได้ไหม ได้ แต่เพื่อประโยชน์ทางด้านภาษี จะมีเงื่อนไขไม่เกิน สองแสน แล้วก็ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ และเมื่อรวมกับกองทุนรวมเพื่อการเกษียณอื่นๆนะคะ เช่น กบข กองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะ กองทุนสงเคราะห์ครูนะคะต่างๆนะคะ ไม่เกิน ห้าแสน บาทค่ะ รวมทั้ง RMF นะคะ ก็ไม่รวมกันแล้วในเรื่องของเกษียณไม่เกิน ห้าแสน บาทนะคะ นี่คือเงื่อนไขในเรื่องของประกันชีวิตที่นำไปลดหย่อนภาษีค่ะ และอีกส่วนหนึ่งค่ะ ถ้าแบบประกันนั้นนะคะ มีเงินจ่ายคืนนะคะ เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสรรพากรมองว่าเป็นการลงทุน ดังนั้นจะไม่สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ผู้ที่แนะนำนะคะ ในเรื่องของประกันชีวิตจะแจ้งล่วงหน้าอยู่แล้วว่าแบบนี้สามารถลดหย่อนภาษีได้ไหม แบบนี้สามารถลดหย่อนภาษีได้ไหมคะ จากที่ทุกท่านฟังมานะคะ ในเรื่องของการลดหย่อนภาษี กลุ่มในเรื่องของประกันชีวิต และกลุ่มในเรื่องของกองทุนรวม ดังนั้นทุกท่านตัดสินใจได้หรือยังว่าปลายปีนี้จะเลือกรูปแบบไหนในการวางแผนภาษีดีคะนะคะ เรื่องของภาษีเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องวางแผนภาษีคือเงินของเราค่ะ เราสามารถเลือกได้ว่าจะจ่ายออกไปหรือจะรักษาไว้ในรูปแบบต่างๆ ซึ่งสรรพากรค่ะ มีในส่วนของการลดหย่อนภาษีที่มากกว่านี้นะคะ ลองศึกษารายละเอียดเงื่อนไขก่อนการตัดสินใจหรือสอบถามได้จากผู้แนะนำในเรื่องของประกันชีวิต หรือผู้แนะนำในเรื่องของกองทุนรวมได้นะคะ